แม่ชีท่านบอกอย่าลืมนะลูกหลาน ยมบาลท่านว่ามีสิ่งเดียวพ้นนรก ยมบาลงดโทษให้ กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นนำทุกท่านมารับฟังกันในหัวข้อ แม่ชีอาจารย์ทองสุด ท่องเมืองนรก เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นำมาเล่านำมากล่าว เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับมนุษย์ ได้ตั้งอยู่บนความดีมีศีลธรรมเป็นเครื่องนำทางในการดำเนินชีวิต ท่านผู้ฟังผู้เจริญในธรรมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ แม่ชีอาจารย์ทองสุขสำแดงปั้น ตั้งแต่รู้ข่าวว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้ไปเทศโปรดสัตว์นรก ได้รู้ช่องทางที่จะไปแล้ว ก็เริ่มทำสมาธิและฝึกหัดหมากแก้ว คล่องแคล่วอยู่ทุกวันรอโอกาสที่จะมีให้หลวงพ่อนั้นได้ไปนรกบ้าง วันหนึ่งพอสบโอกาสพอเหมาะแล้ว หลวงพ่อท่านถูกนิมนต์เข้ากรุงเทพมหานคร แม่ชีอาจารย์จึงสั่งเพื่อนในห้องที่ฝึกกรรมฐานว่า อย่าให้ใครมายุ่งกับร่างกายของฉันนะ แล้วจะเข้าไปทำสมาอรหันต์เดินฌานจนสงบได้ที่แล้วจึงได้อธิษฐานขอไปเที่ยวเมืองนรกบ้าง แล้วก็ขี่ม้าแก้วห่อออกไปจากบัตรแม่ชี จัดเล่าว่าพริบตาเดียวเท่านั้นถึงเมืองนรกนี้ ไม่ไกลเลย รูปร่างของเมืองมองเห็นกำแพงแต่ไกลเป็นกำแพงเก่าๆ มีคนเฝ้าแต่ม้าแก้วห่อนั้นเร็วเหลือเกิน เพราะคนอ้าปากถามเท่านั้น แม่ชีอาจารย์ยังไม่ทันได้ตอบว่ากระไร ม้าแก้วก็กระโดดฮึบไป แล้วภายในกำแพงมองเห็นบ้านเรือนสองถึงสามหลัง แต่เป็นหลังใหญ่ๆ ผู้คนมีทั้งชายและหญิง ร่างกายหน้าตาเหมือนมนุษย์เราดีๆนี่เอง แต่ไม่มีเสื้อผ้าสักชิ้นหนึ่งที่ติดตัว แม่ชีอาจารย์บ่นกับม้าแก้วดังๆว่า พวกนี้บัดสีจริงๆ ดูสิ เดินแก้ผ้าร่อนจ้อนไม่อับอายใครๆบ้างเลยเนาะ ว่าแล้วหันมามอง แต่ตูดทะลึกทะลักใส่ มันไม่รู้สึกอายจริงๆ เห็นไหมวิ่งมากันใหญ่แล้ว ม้าแก้วร้องว่าหนีเถอะหนีเถอะ ไปไหนมันทำไมเดี๋ยวมันจะจับเราแก้ผ้าบ้างนะ อาจารย์บอกไม่เชื่อดีเถอะนะ ม้าแก้วมาเตือนเราระหว่างทางเดิน ทางไปหน้าลานพิพากษาในยมโลกซึ่งเต็มไปด้วยกายละเอียดที่รอคิวพิพากษา พอดีพวกในเมืองนรกก็วิ่งมาถึงกางตุ่นเข้าล้อมหน้าล้อมหลังอีก สี่ถึงห้า ตน เข้าจับม้าไว้ อีก สี่ถึงห้า ตนฉุดแขนอาจารย์ให้ลงจากหลังม้า อาจารย์ไม่ยอมลง พวกเขาก็พากันออกแรงอุ้มให้ลง แม่ชีอาจารย์โมโหจริงๆ จะใช้จานแก้วขว้างมัน มันก็จับมือไว้บ้าง หมาก็ดิ้นทั้งเตะทั้งโคง แต่สู้พวกมันนรกไม่ไหว เขาจึงพากันฉุดอาจารย์ ผ่านไปตามหมู่บ้านเก่าๆโกโรโส เหมือนกระท่อม จะพังแหล่ไม่พังแหล่ หลังแม่ชีอาจารย์ก็มองเข้าไปในกระท่อมเหล่านั้น บางแห่งแล้วก็เห็นเป็นผู้หญิงเปลือยกาย อยู่กับสุนัขตัวผู้ บางแห่งก็แลเห็นผู้ชายเปลือยกายอยู่กับสุนัขพันธุ์ใหญ่ตัวเมีย ในสภาพที่นอนอยู่ด้วยกันเหมือนสามีภรรยา และบางแห่งก็แลเห็นเหมือนว่าอยู่กับหมู่หมา แพะโคกระบือ แม่ชีอาจารย์มองแล้วแปลกใจและตกใจ จึงถามพวกนรกที่ฉุดไปว่า ทำไมพวกนั้นจึงอยู่กับหมาเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ตอบว่ามันชอบพอมันอย่างนั้น ก็ต้องตามใจแม่มันแม่ชีอาจารย์ ถามอีกว่า แล้วนี่พวกแกจะจับกุมฉันไปไหน เขาตอบว่านายสั่งให้ฉันจับไปให้ แม่ชีอาจารย์จึงออกอุบายว่าไม่ต้องจับมือถือแขนดอก ปล่อยเถอะฉันเดินไปเอง ฉันนึกออกแล้ว ในพวกของฉัน เธอเอ่ยชื่อยมบาลเป็นเพื่อนสนิทกับหลวงพ่อของฉัน ฉันตั้งใจจะมาเยี่ยม ปล่อยฉันเถอะ พวกสัตว์นรกยอมฟังจึงปล่อยมือแม่ชีอาจารย์ แม่ชีอาจารย์ได้เดินตามพวกเขา พากันเดินตรงไปยังเรือนจำ ท่าทางโอโถกว่าทุกๆแห่งที่ผ่านมา มองเห็นทหารถือขวานเล่มใหญ่เท่าหมอนอิง ยืนท่าทางขมึงถึงถังอยู่ข้างหน้า สองคนข้างในมีเก้าอี้ตัวใหญ่ มีคนนั่งอยู่สามคน คนกลางอายุประมาณห้าสิบปีเศษ ผมตั้งอ้วนล่ำใหญ่ ตรวจดูผิวดำเป็นประกาย หน้าผากกว้างจมูกแบนใหญ่ไม่สวมเสื้อ แต่นุ่งผ้าอย่างดี คนนั่งทางขวามือกำลังเปิดบัญชีเล่มใหญ่ ได้ยินเสียงออกบอกวันเกิดผู้ตายที่จะมาและตะโกนบอกดังต่อไปนี้ แม่ชีอาจารย์ได้ยินแล้วจากเรื่องรู้จึงบอกกับพวกนั้นว่า ยมบาลไม่ว่าง ฉันจะนั่งข้างศาลนี่แหละ ไว้ท่านว่างแล้วฉันจะเข้าไปหาเอง พวกแกจะไปทำอะไรก่อนก็ไปเถอะ ฉันไม่หนีหรอก เพราะฉันไม่รู้ที่จะไปไหนมาไหน ไม่ได้ถูกจับมา พวกนั้นก็เชื่อจึงปล่อยมือ แม่ชีอาจารย์ก็เข้าไป นั่งแอบๆข้างๆประตูเพื่อดูสถานการณ์ต่อไป จะเป็นอย่างไร รายละเอียดต่อหน้าเจ้าพระยายมราชผู้พิพากษา ผู้มีอำนาจมาก สักครู่หนึ่งก็เห็นพวกทหารผี จับผู้ชายคนหนึ่งไปมัดมือด้วยโซ่ที่คอ ก็มีโซ่เส้นใหญ่สวมอยู่ เขาถูกลากจูงเข้ามาที่บัลลังก์ อยู่ที่หน้าบัลลังก์เสมียน คนที่นั่งทางขวามือถามชื่อว่า วันเกิดแล้วถามยมบาลว่าใช่ตัวจริงไหม ยมบาลพยักหน้า เสมียนที่นั่งอยู่ทางซ้ายมือก็ถามขึ้นว่า แกประพฤติตัวเลวทรามมาก ข่มขืนผู้หญิงใช่ไหม คนโทษตอบว่าเปล่า ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวสองคนวิ่งมาจากห้องทางด้านหลัง มาชี้หน้าผู้ชายที่ถูกจับมา แล้วร้องว่า แกโกหก ต่อหน้ายมบาลแกยังกล้าโกหก ผู้หญิงคนนั้นก็หันมาฟ้องยมบาลว่า ท่านเจ้าคะ ไอ้คนนี้แหละที่บังคับหนูกินยาไป สี่ถึงห้า เม็ด แล้วบังคับหนูนอนแล้วทำร้ายหนูค่ะ แล้วหญิงคนนั้นก็ร้องไห้รำพันว่า โธ่ หนูอุตส่าห์ยอมลำบากมาทำงานเป็นลูกจ้างมัน เพื่อที่จะเอาเงินไปให้แม่ซื้อยารักษาตัว มันยังทำกับหนูได้ พอชายคนนั้นจะเถียงอีก เขาก็ต้องสะดุ้งขึ้นจนสุดตัว เมื่อถูกทำร้ายเข้าร้องโอย เสียงดังลั่น และในทันใดนั้นปากของเขาก็ฉีกออกไป ในลักษณะของแผลเหมือนถูกเสือตะโปะ เลือดออกท่วมปากทันที เสียงร้องอย่างเจ็บปวดและว่าผมทำผิดขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยยมบาลร้องสั่งทันทีว่าเอาไป เอาไปเอามันไปปากแข็งดีนักทำผิดแล้วยังไม่ยอมรับ กลางวันให้เอาหอกแทงปากทะลุถึงท้องกลางคืนให้นอนกับหมาป่าแล้วยมบาลหันมาพูดกับหญิงสาวอย่างเมตตา เจ้าเป็นคนดีมีความกตัญญูต่อพ่อแม่มีกรรมเก่าตามมาทันจึงต้องเสียชีวิตก่อนอายุไข เราจะให้เจ้าไปพักที่ปราสาทก่อนรอกำหนดที่จะ จุติที่ชั้นดาวดึงส์ไปเถิดไปสู่ที่เป็นสุข นายทะเบียนบัญชีบุญและบาปที่บันทึกไว้เหมือนมนุษย์กระทำตอนยังมีชีวิตอยู่ แม่ชีอาจารย์เล่าว่าพอยมบาลให้พรเสร็จนั้นแทบไม่น่าเชื่อว่าแม่ชีอาจารย์ต้องกระพริบตามาดูอีกที ว่าจะใช่ผู้หญิงคนนั้นหรือไม่เพราะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับคนแก่แต่ทุกอย่างสวยขึ้นอย่างละเอียดขึ้นเสื้อผ้าหยาบๆซึ่งผู้หญิงคนนั้นสวมมาแต่แรกก็กลับกลายเป็นใหม่และสวยขึ้นหลายสิบเท่า แต่การตัดเย็บเป็นแบบเก่าเท่านั้นเองแต่สวยมากขึ้น แล้วก็มีผู้หญิงสวยมาต้อนรับมาเชื้อเชิญให้ไปอยู่ด้วยกันพอเข้าไปกันแล้วแม่ชีทองสุขก็นึกในใจว่าเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะแม่คุณ คนมีความกตัญญูเลี้ยงดูบิดามารดาพ่อแม่ปู่ย่าตายายเมื่อตายไปแล้วจะได้เกิดไปเป็นนางฟ้าจะให้เขาเขียนลงในหนังสือด้วยคนอื่นๆจะได้รู้ทั่วๆกัน จะได้ทำแต่ความดีต่อพ่อแม่ด้วยสักประเดี๋ยวหนึ่งก็มีทหารของยมบาลสี่ตน ฉุดกระชากลากหญิงสาวคู่หนึ่งเข้ามา เสมียนก็บอกความผิดว่าทั้งสองนี้หนีพ่อแม่ไปทำความผิดด้วยกันพ่อแม่ว่ากล่าวก็เลยกินยาตายทั้งคู่เสียงยมบาลถามทำไมจึงฆ่าตัวตายพร้อมกันนั้นเขาตอบว่าเรารักกันมากครับพ่อแม่ไม่ยอมเราจึงฆ่าตัวตายพร้อมกันคิดว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันในเมืองนี้สัตว์ผู้โง่เขลา ยมบาลดุเสียงดังแล้วว่าเจ้าคิดว่าเจ้าทำความชั่วแล้วจะได้อยู่ด้วยกันอย่างสุขสบายในเมืองของเราเจ้าเป็นคนที่ไม่มีความกตัญญูทำให้พ่อแม่ทุกข์โศกเศร้า บาปของเจ้าไม่เสมอกัน ฉันจะอยู่ในภพภูมิเดียวกันได้อย่างไร ได้ยมบาลว่าแล้วหันไปถามเสมียนว่าบาปของมันต่างกันอย่างไร เสมียนก้มหน้าลงอ่านในสมุดเล่มใหญ่แล้วบอกว่าผู้ชายนั้นขโมยเงินพ่อแม่และเสพยาเสพติดด้วยไม่เคยทำบุญทำทานเลยส่วนผู้หญิงนั้นเวลาแม่ว่าก็ด่าแม่และกระทืบเท้าใส่ไม่ค่อยทำบุญแม่เรียกให้ลุกขึ้นหุงข้าวทำกับข้าวใส่บาตรก็ไม่ยอมทำตามแต่ครั้งหนึ่งเคยช่วยคนแก่ที่เป็นลมโดยให้ยาและพาให้ไปรักษากับหมอจนหายยมบาลส่งเสียงดังว่าแยกมันไปคนละขุมพวกทหารก็ตรงเข้าไปกระชากมือออกจากกันแล้วก็ลากไปโดยเร็วเสียงทั้งสองคนนั้นเรียกหากันอย่างโหยหวนภาพจะปรากฏต่อหน้าทั้งการทำดีและทำชั่วแบบปฏิเสธไม่ได้พอยมบาลลุกขึ้นกลับเข้าข้างในก็สั่งกับทหารที่เฝ้าหน้าศาลาว่าลูกศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญมาแอบดูอยู่คนหนึ่งจงอนุญาตให้แกดูจะได้จำไปบอกเล่าแก่ชาวมนุษย์จะได้ไม่กล้าทำบาปหยาบช้านรกกี่ขุมกี่ขุมก็เต็มล้นหมดแล้วเพราะคนใจบาปมากเหลือเกินสั่งแล้วก็เข้าไปรับไปทหารให้ผู้หญิงคนหนึ่งท่าทางจัดจ้านเหมือนเป็นเจ้าที่เจ้าหน้าที่ในเมืองนรกคนหนึ่งพาแม่ชีอาจารย์บอกว่าให้ไปเที่ยวดูขุมต่างๆกันเถอะแม่ชีอาจารย์อยากดูอยู่แล้วก็รีบลุกขึ้นตามเข้าไปอย่างว่าง่ายพาเดินไปถึงห้องขังที่มีคนอยู่กับหมาแม่ชีจึงถามขึ้นว่าทำไมจึงเอาคนมาขังไว้กับหมาเขาตอบว่าคนเหล่านี้มีโทษแล้วเรื่องขืนใจหมาคือหมาบางตัวก็มีจิตใจดีซื่อตรงต่อสามีหรือภรรยาของมันแต่คนต้องการอยากที่จะให้เอาลูกมันไปขายก็บังคับหรือล่อให้มันกินยาเพิ่มความกำหนัดและบังคับให้ผสมพันธุ์กับตัวอื่นที่มันไม่ได้รักเลยทำให้มันได้รับความเจ็บปวดบาดเจ็บครั้นเวลามันตายไปก็มาฟ้องจึงต้องขังไว้กับหมามันก็กัดกันทุกวันและทุกเวลาที่จะนอนหลับแม่ชีอาจารย์ฟังแล้วก็ตกใจ มองไปก็เลยเห็นคนที่ถูกขังอยู่กับหมานั้นต้องคอยขบเคี้ยว หมาหยุดอย่างวุ่นวาย เพราะหมาตัวใหญ่เกือบเท่าลูกหมาและดุร้ายมาก กัดตามคอตามหัวเต็มไปหมด แม่ชีอาจารย์เห็นแล้วมีความกลัว จึงถามว่าหมาตัวนี้หรือที่ถูกข่มเหง หญิงผู้คุมตอบว่าไม่ใช่หรอก นี่เป็นหมาของยมบาล มีไว้สำหรับลงโทษผู้ที่ทำผิด ไม่ใช่หมาคู่เวรคู่กรรมกันหรอก สัตว์นรกที่ทำผิด ศีลข้อห้า ห้ามดื่มสุรา ตอนเป็นมนุษย์ก็ถูกกรอกน้ำร้อนในนรกอีก แม่ชีฟังแล้วก็นึกในใจ เมื่อขามาผ่านกรงขังอยู่ก็กับหมาบ้างแพะบ้าง สัตว์ต่างๆบ้าง ถ้าจะมีกรรมเพราะขืนใจมันก็เป็นอาชีพที่สุจริตเหมือนกัน แต่แม่ชีอาจารย์ก็เดินตามเจ้าหน้าที่ที่เขาต่อไป พอถึงทางเดียวก็จะออกไปอีกทางเก่า ก็จะปะทะเข้ากับกลุ่มคนขนาดใหญ่ แม่ชีอาจารย์ตกตะลึง มองดูคนกลุ่มนั้น เห็นหัวแตกบ้าง มีแขนหักขาหัก อกทะลุไม้ปักอก มีอีกคนหนึ่งที่มีวงอะไรกลมๆทับ หรือว่ากระแทกติดอยู่ที่หน้าอก โลหิตโชกไปทั้งตัว เลือดเต็มไปหมด เสียงเจ้าหน้าที่ถามว่าอะไรกันทำไมจึงมาพร้อมกันมากมาย เสียงทหารผีตอบว่ามันไปเที่ยวสัมมาเลเทเมา รถความตายเลยมาเป็นหมู่ใหญ่ เสียงผู้คุมพูดว่าดีเหมือนกัน ไม่จะไม่ต้องได้จับไปทีละคน เหมือนพวกทหารผีของยมบาล จับพวกรถคว่ำมามากมาย แล้วแต่ละคนนั้นก็หัวแตกแขนหักทะลุอก ร้องโอดโอย แม่ชีอาจารย์รู้สึกกลัวจึงบอกกับเจ้าหน้าที่ผู้หญิง ซึ่งยมบาลสั่งให้พาเที่ยวดูสัตว์นรกนั้นว่า แม้น่ากลัวจริงๆ ตายเป็นหมู่เป็นหมู่อย่างนี้ เขามีบาปหนักหนาอะไรบ้าง เจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่า เดินเที่ยวไปทางซ้ายมือ เดี๋ยวก็รู้เพราะเมืองนี้เป็นวงกลม เดินอ้อมไปประเดี๋ยวก็พบกับศาลตัดสิน ผู้ที่ถูกจับมาใหม่เหมือนที่แม่ชีนั้นเข้ามา ผลของการฆ่าตัวตายแบบไหน ตายไปแล้วก็จะต้องฆ่าตัวตายด้วยวิธีนั้นอีก ตายเกิดเกิดตายไม่นับไม่ถ้วน เจ้าหน้าที่พาแม่ชีอาจารย์เดินผ่านไปหลายแห่ง พอมาถึงศาลาก็หยุดแม่ชีอาจารย์ทองสุขมองไปที่ศาลและเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด วันหลังก็สวยงามใหญ่โต เป็นสง่าเสมียนซ้ายขวาแต่งตัวเสมือนข้าราชการนายทหารผู้ใหญ่นั่งวางท่าสง่าทหารรักษาประตูก็มีกองร้อยตำรวจเข้มแข็งถืออาวุธยมบาลแต่งตัวเหมือนพระเจ้าแผ่นดินสวยงามมากเป็นสง่าน่ากลัวทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด แม่ชีอาจารย์จึงได้ถามกับเจ้าหน้าที่ว่านี่เป็นศาลใหม่หรือ เขาตอบว่าไม่ใช่เป็นศาลเก่าแต่วันนี้สัตว์ผู้ที่ถูกจับมาใหม่คงเป็นเจ้านายใหญ่โตทั้งเมืองมนุษย์ยมบาลจึงเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างในศาลให้ดูน่าสะพรึงกลัวใหญ่โตเต็มไปหมด เต็มไปด้วยอำนาจราชศักดิ์และเกียรติศักดิ์เพื่อที่จะให้ผู้ถูกจับกุมมาจะได้กลมกลืนยมบาลท่านแต่งตัวได้ทุกอย่าง กลมกลืนกับธรรมชาติก็ได้ถ้าแปลงเป็นประหลาดพิสดารก็ได้ถ้าจับคนจะร้ายดุดันจอมป่วนมาท่านก็แปลงกลายเป็นตัวดุร้ายหน้าตาเหมือนอยากทำอำนาจตวาดและกระทืบป่าสนั่นหวั่นไหว ให้ดูน่ากลัวยิ่งกว่าได้ เป็นหลายพันเท่าทั้งที่ยังเป็นการปราบพยศสัตว์ต่างๆเสียแต่แรกพบมนุษย์ทุกคนเมื่อไปสู่เมืองพญายมแล้วถึงจะเคยใหญ่โตแค่ไหน ยมบาลหรือเจ้าหน้าที่ในเมืองนั้นก็เรียกว่าสัตว์นรกทั้งนั้น และการลงโทษก็ไม่ได้เห็นหน้าใคร ถึงจะเป็นญาติกันมาก็ไม่ได้ผ่อนผันทุกคนจะต้องได้รับโทษไปตามกรรม แม่ชีอาจารย์ฟังเจ้าหน้าที่ที่เขาอธิบายแล้วจึงว่าเธอจะไปไหนก็ไปเถอะฉันจะอยู่ดูยมบาลท่านตัดสินก่อนถึงจะกลับแล้วค่อยเดินกลับไปนั่งที่เก้าอี้เก่าสัตว์นรกที่ปากพูดไม่ดีผิดศีลห้าก็โดนชีพยับดึงลิ้นออกมาทรมานแสนสาหัสสักครู่หนึ่งก็เลยเห็นยมทูตพาพวกที่ตายเพราะความเข้ามาเป็นแถว เสมียนซ้ายขวาก็เปิดบัญชีถามเรียกชื่อและสถานที่เพื่อตรวจดูว่าใช่คนที่หมดอายุจริงหรือไม่ คนแรกมีไม้กลมๆแม่ชีอาจารย์มองอยู่ตั้งนานจึงรู้ว่าเป็นพวงมาลัยอัดแน่นติดกับหน้าอกเลือดหยดลงมาเป็นทางยมบาลสอบถามด้วยความว่าเขาเป็นคนมียศใหญ่ในเมืองมนุษย์ขับรถส่วนตัวถามเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปหานางมาให้กินเหล้าจึงขับรถชนคนอื่น ตัวเขาเองถูกพวงมาลัยกระแทกเข้ากับหน้าอกจึงตายเสมียนเปิดบัญชีแล้วว่าอาชีพของพวกเขาทำราชการไม่สุจริตมีการโกงกินกับพ่อค้า ค้าขายของที่มีอาวุธ อัฐประหาร แอบขายปืนเถื่อน ทำให้ผู้ร้ายชุกชุม ตัวเขาเองเคยสั่งลูกน้องให้แอบฆ่าคน แล้วก็ยังไม่ได้รับโทษทางการเมือง ยมบาลเลยส่งตวาดว่า เจ้าสัตว์ผู้มัวเมา เจ้ากระทำความผิดอย่างชั่วช้ามากมาย เจ้าจะแก้ตัวไว้อย่างไร ถ้าเห็นเจ้าอ้าปากอยู่ตลอดเวลา ชายคนนั้นก็ตอบว่าผมไม่ได้ทำผิด ถ้าทำผิดทางศาลทางเมืองมนุษย์นั้น เขาต้องตัดสินลงโทษผมแล้ว เสมียนตอบว่าแกต้องมีความผิดแน่ๆ เพราะผู้ตรวจสอบความประพฤติของมนุษย์มารายงานทุกครั้ง แต่ชายผู้นั้นก็ยังปฏิเสธอยู่นั่นเอง สัตว์นรกที่พิพากษาแล้วผิดศีลข้อห้า ตนกรอกน้ำบุหาร้อน จนท้องโป่งและระเบิดในที่สุด เสมียนจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่อีกพวกหนึ่งไปตามโจทย์มา คราวนี้มีคนกลุ่มใหญ่ มีผู้หญิงชี้หน้าว่าผู้ชายผู้นั้นล่อลวงล่อลวงว่าจะให้ทำงานและให้เงินเดือน และผลสุดท้ายก็ทำลายความบริสุทธิ์ ทำลายแล้วก็ให้ลูกน้องพาเข้าไปหาซ่อง หาเงินต่ออีก คนหนึ่งสวยงามมาก เข้ามายืนยันว่า ผู้ชายนั้นล่อลวงว่าจะเอาไปให้นาย แต่ผลสุดท้ายก็ทำลายเสียก่อนแล้วจึงนำไปส่ง ได้รับความทารุณจนต้องกินยาตาย เพราะผู้ชายก็มายืนยันว่าชายคนนี้มีการค้าของผิดกฎหมาย และแอบฆ่าเขาเพื่อการปิดปาก เมื่อมีโจทย์มายืนยันเข้าจริงๆจังๆ ชายคนนั้นก็เถียงไม่ขึ้น ยมบาลจึงให้ไปลงขุม ซึ่งมีไฟนรกไหม้อยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน เพราะชายคนนั้นถูกทหารของยมบาลพาตัวไป ทหารก็พาคนโทษมาใหม่อีกคนหนึ่ง แม่ชีอาจารย์เห็นแล้วก็ตกใจ เพราะว่าเป็นทิศศึกใหม่ ผมยังสั้นเกรียนอยู่ จึงตั้งใจคอยฟังว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรกัน ก็ได้ยินเสียงยมบาลตวาดสัตว์ผู้โง่เขลา ทำไมหมดแล้วยังจะชั่ว เวลาอุปชาอาจารย์สอนให้ปลง อพุทธพิจารณา เกสาโลมาคา ราคาคันตาจู ไม่ได้ทำดอกหรือ เขาบอกว่าคำว่าต่าง เมื่อเวลาจะบวชเพียงครั้งเดียว บวชแล้วไม่ได้ เคยเข้ากรรมฐานพิจารณาตัวเอง พอลาสิกขาบวชชวนเพื่อนไปหาดื่มและเสพสุรา จึงไปกับเพื่อน พอดีรถชนเลยคอหักตาย สัตว์นรกถูกจับโยนลงในขุมไฟ ตามตัวที่ตัวเองทำบาปไว้ ยมบาลท่านก็ได้สอนว่านี่แหละเข้าใกล้ธรรมะ แต่ทำไมไม่ทำตาม จึงเป็นอย่างนี้ ตลอดเวลาที่บวชก็มีความผิดต้องสั่งอาทิตย์เล็ดบ่อยๆ ไม่สำรวจระหว่างในพระธรรม ของพระสงฆ์ผิดแล้วไม่สารภาพผิด จึงต้องลำบากมากเหลือ แม่ชีอาจารย์ทองสุข ท่านก็เห็นยมบาลท่าน หันไปพูดอะไรเบาๆกับเสมียนอยู่หลายคำ แล้วจึงได้ยินท่านสั่งว่า กรรมของสัตว์ผู้นี้ยังไม่หมดมาก่อน เวลาสองปีเจ้าจงรับคำสัญญาว่าจะกลับไปสั่งสอนคนอื่นๆ ให้ประพฤติตัวอยู่ในศีลห้า ถือศีลแปด หรือไม่สึกใหม่ก็รีบรับคำยมบาล ท่านใจดีท่านบอกว่าให้ทหาร พาไปดูขุมนรกที่ลงโทษคนกินเหล้าและบ้ากาม ให้ดูนานๆนะ แล้วรีบพาไปส่งเพราะร่างจะเน่าเสียก่อน ยังเหลืออีกสองปี แต่ถ้าทำดีได้อยู่ถึงยี่สิบปี อายุสี่สิบสี่ปีจึงค่อยมาใหม่ น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน แก่ท่านผู้ฟังและต้องอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมะทุกคนทุกท่าน มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ